ครับหม้องนี้เป็นตลาดน้อยบ้านคำแฮด ตลาดน้อยริมทางหลวง เพนเลอครับนี่
ลาบกะปูจ้า
ลาบกระปู โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ถุงจักบาทครับลาบกระปู
20 บาทค่ะ
20 บาทโอ้เป็นตาแซ่บแท้กินกับข้าวเหนียวจ้ำ
20 บาท 6 โล
กระทกโลก บงบาทใหญ่
อ๋อถ่ายรูปเอาแล้ว
ครับโอ้มาเพนเลอนี่
พีท
มะเตี๋ยวบ่มะพริก
มาเตี๋ยว <laughs> มาเตี๋ยว
<laughs>
เตี๋ยวแบบเพชรเลยแล้วเตี๋ยวของแท้
อันนี้ อันนี้ อันนี้ซีนปลาฝา
ว่ากองเท่าไหร่ครับอันนี้
กองละ20ค่ะ
โอ้กองละซ่าเขาว่าเม็ดละบาทน่ะมีแม่นเนาะ
ลายกว่า
<laughs> เป็นข้าวเม็ดละบาทนะหลายเม็ดอยู่เด้
อุ้ยหลายกว่า20อยู่เด้อจ้ะ
โอ
ประมาณ50พู้นน่ะมา50
้
60พู้นล่ะ
มีเท่าเอาบ่
นี่ มีเท่าเท่าบ่ครับโอ้ผมมีถนัดบ่เลยครับ
น้องอยากถาม
<laughs>
มาเศร้า
เนี่ยเอามานี่ไปนึ่งแน่กองละ10 บาทนั่น
มักอันปลาข้าวใหญ่ก็
ไปนึ่งแน่กองละ 10 บาท
เออ มาแป๊บแปะ
มาแป๊บ
ครับ แต่แซ่บซะเนาะ
เออ นึ่งจำแจ้วแน่
อาหารบ้าน
โอ้ยมะเขือน้อย
นึ่งกับลาบปลาเจ้า
ก็เรียกว่ามะเขือพุ่นล่ะครับอันนี้มะเขือเปราะบ่มะเขือพุ่นเลย
บ้านนะ
มาเลิกได้เวลาไป
หน้าหอมกะ
อู้ดอย่าฟ้าวโอเคไม่ใช่เลยโอเคได้
กูดกำเท่าไหร่อีนาย
กำละ10ตามกำนี่ดอก
เออกำละ10กูดแล
หาวอยู่ได้มือเก็บนะ
ก้นหาวบ่
จ้าหาวได้
มันแห้ว
มันแห่เพราะมันแดดเนาะ
มันแห้วโอ้ยมีอีนายมีออนนั้นห่อใบตองห่อ
ไปตอง
ตองกล้วยห่อ เท่าไหมบ่ครับ
เท่าไหมจ้า20 บาท
โอ
ลาบแซ่บๆน้ำหาวก็ซอยอยู่
้ ครับอันนั้นเด้ซะ
อันนี้นะลาบปลาซอยจ้า
ลาบเพิ่นเลยครับ ว่าลาบปลาซอยส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย ข้าวก่ำ
ข้าวก่ำข้าวเหนียวก่ำบ่
ข้าวเหนียวก่ำ
ถุงเท่าเลยครับอันนี้ครับ
ถุงละ60โลละ 60
โอ้
ข้าวเหนียว
อืม
อันเท่าล่ะผู้เฒ่ากินไม่ได้เพราะว่าเฒ่าโพด
มีได้ลาบไก่เนาะ
ได้ลาบไก่ <laughs> ลางมื้อเขาก็ลาบมาอยู่
โอ้ครับครับอยากกินลาบไก่
บ่
ลาบปลาซอยแซ่บ
จ้าลาบปลาซอยลาบแล้วใหม่ๆแล้วก็โพนะสุกละ
ครับถุงละ20บ่
จ้าถุงละ20 บาท
ไปทำไม